ได้ทุกคนนะ คือหายไปประมาณ 3 เดือนได้แล้วมั้งนะ ผมก็ไม่ได้ไปหามันเลยนะ ก็ช่วงนี้ก็วุ่นเรื่องสองพี่น้องกันอยู่ ก็วันนี้โชคดีที่มันโผล่มาให้ นี่ฮะลุงเขาเอาเงาะให้ไอ้เมาคลีมันกิน แกะให้ด้วย กิน เอาเลยเออ เฮ้ย อุเทยอุเทย สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่าทุกคนนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูคุณลุงนะครับ ที่บอกกับผมว่าเมื่อวานนะ เด็กสองพี่น้องเนี่ยที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ คนที่เป็นพี่อะนะ ตอนนี้เขายังอยู่กับผมนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมพาเขาเนี่ยมาอยู่ที่กระต๊อบนะทุกคนนะ เพราะว่ากลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะกลัวกันนะ เพราะว่าที่บ้านผมเด็กเยอะมากนะทุกคนนะ ก็ผมเนี่ยพาแกมาอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าทุกคนนะ แต่ว่าวันเนี้ยฝนตกหนักมาก แล้วก็เพิ่งหยุดไปช่วงประมาณบ่ายๆ ผมเลยไม่ได้เดินทางออกไปเลยนะทุกคนนะวันเนี้ย แล้วก็ยังอยู่กับลุงอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ไม่ได้เดินทางออกไปไหนนะ นี่นะทุกคนลุงแกก็ยังอยู่ที่นี่นะ เนี่ยไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ คือทีแรกเลยอ่ะทุกคนทีแรกเลย ผมเนี่ยไปที่กระต๊อบต้นมันเพื่อที่ว่าจะไปนอนพักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว แต่ลุงแกอ่ะคนเนี้ยเขาบอกกับผมว่า เขามารอผมตั้งแต่เช้าแล้ว เพื่อที่จะบอกความจริงกับผมนะว่า สองพี่น้องที่โดนจับตัวไปอ่ะ คนที่เป็นพี่ชายอ่ะเสียชีวิตไปแล้วนะทุกคนนะ คือวันนี้ผมต้องมาแจ้งกับทุกคนนะ จริง ๆ จะมาบอกกับทุกคนเลยแหละวันเนี้ย ผมไม่ได้ออกเดินทางตามหาสองพี่น้องนะ เนื่องจากว่าทุกคนดูบรรยากาศนะทุกคนนะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ คือผมกลัวว่าเขตฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะบรรยากาศจะแย่กว่านี้ทุกคนนะ แล้วก็จะไม่เจออะไรด้วย ก็เลยแบบบอกลุงว่างั้นเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางพรุ่งนี้นะ วันนี้เลยไม่ได้ออกเดินทางเลยนะทุกคน คิดว่าพรุ่งนี้นู่นแหละนะ เราจะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขตประเทศเพื่อนบ้านก็จะอยู่โซนนู้นนะทุกคน โซนนู้น โซนนู้นไปได้สองฝั่งนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะทุกคนไปได้สองฝั่งเลย มันจะอยู่แถบๆหลังเขานะฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วแต่คนถนัดนะว่าเส้นทางไหนเส้นทางไหน แต่เราเนี่ยต้องระวังเรื่องระเบิดทุกคนนะต้องระวังเป็นอย่างมาก เดินเราก็ต้องระวังกลัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะนั่นแหละสาเหตุที่เราไม่ได้ไปกันวันนี้ก็เพราะกลัวเรื่องฝนแล้วก็เรื่องพายุฝนอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลยไม่ได้ไปกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอดูคลิปกันนะทุกคนนะเราจะออกเดินทางเข้าป่ากันแล้วนะ ก็คือ ผมก็พาลุงแกมานั่งเล่นตรงนี้ทั้งวันแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็เอาข้าวอะไรมาให้กินด้วย แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกัน ลุงแกก็ออกไปไหนละ ลุงเจ้า เอ้า ลุงเจ้า เพื่อ ก็อยู่กับผมทั้งวันละ นิสัยดีครับ ลุงแกนิสัยดี ที่เขาบอกอย่างเงี้ย เขาบอกเขารักเด็กเหมือนกัน แล้วประเด็นอะ เป็นเด็กที่หมู่บ้านเขา เป็นเด็กในหมู่บ้านเขา ก็เลยแบบว่า มีเหตุจูงใจที่จะมาบอกกับผมนะ ก็นั่งรอกันทั้งวันแล้วทุกคน เนี่ย นั่งดูบรรยากาศแล้วก็ เพื่อที่ว่าจะเตรียมการไปเขตเพื่อนบ้านพรุ่งนี้นะ ลุงแกก็เหงา ไม่มีอะไรทำ โยนหินเล่นครับทุกคน ลุงแกเหงา ก็เข้าใจอะทุกคน มันว่างมาก คือมันว่างจริงวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกเดินทางแน่ครับทุกคน จะรีบตามหามาให้เจอทุกคนนะ ถึงว่าพี่ชายไม่อยู่แล้ว น้องชายยังอยู่ก็ยังดี นี่ครับทุกคน วิวสวยงามมากครับเย็นนี้ ทุกคน เหมือนผมเจอใครไม่รู้จากป่านะทุกคน นู่น มันอยู่ในป่า เมื่อกี้เดินออกมาจากป่าทุกคน ตาไม่น่าจะได้ฝ้าแล้วทุกคนนะ ลองดูกัน ซูมให้ดูครับ นู่น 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 ด้านใน เห็นกันไหมครับ ใครวะ เฮ้ย อย่า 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 เมื่อกี้ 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 ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย วิ่งมากอดผมนะทุกคน ฮะ อะไร อะไร เฮ้ย หน้าคุ้นๆ อย่า อย่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ เฮ้ย มองโจ ไม่เอา ไป ไป ไอ้เมาคลีทุกคน มันโผล่มาได้ไงวะ ไปไหนมา ฮะ นู่น หายไปนานเลย เอ็งไปไหนมา เฮ้ย มีอะไร เอ็งมีอะไร เอ็งมีอะไร หืม ฝั่งโน้น กินข้าวยัง กินข้าวยัง ยัง แล้วเอ็งหายไปไหนมานานเลย นี่นะทุกคน ผมจะมาตอบคำถามพี่ๆ FC เลย ทำไมไอ้เมาคลีมันหายไปไหนมา ทำไมทุกคนนะไม่เห็นในคลิปเลย ก็คือนะทุกคนนะ ผมกลับไปส่งกับพี่ชายของเขานะ กลับไปให้อยู่กับพี่ชายของเขาได้หลายเดือนแล้วนะทุกคนนะ ประมาณ 3 เดือนแล้วมั้ง ประมาณ 3 เดือนได้แล้ว ผมให้น้องแกอะไปอยู่กับพี่ชายของเขานะ เพราะว่าถ้าผมเอาน้องมาอยู่คนเดียว คือพี่ชายเขาจะอยู่ไม่ได้นะทุกคนนะ คือผมไม่ได้ทิ้งน้องนะทุกคนนะ ต้องเข้าใจกันนะ คือถ้าเอามาดูสองคนผมไม่ไหวนะทุกคนนะ แค่ตัวผมคนเดียวนี่ยังแย่เลยนะ ก็คือผมกลับไปส่งแล้วนะ ผมกลับไปส่งให้ไปอยู่กับพี่ชายแล้ว แต่ตอนเนี้ยน้องโผล่มาได้ไงไม่รู้ ผมงงมากทุกคน ชู มึงเจ้าช่วยอยู่ไส กินเลย กินเลย ชู ช่วยอย่าพูด
哎呦
เออ ชู ใหญ่ๆ มาได้ไง เอ็งมาได้ไง โอ้ คิดถึงแย่เลย ไปไหนมา กินข้าวยัง กินอะไรยัง ฮะ ต้มอะไรไม่รู้ขึ้นไอเลยทุกคน นี่ มองไฟเรา มองไฟเลยก็ ดูใหญ่ๆ ฮะ อะไรอ่ะ มีอะไร พี่เองเหรอ พี่เองเป็นไร ไปขึ้นมาก่อน ไป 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 ขึ้นไปก่อน ไปก่อน ไป นั่งก่อน นั่งก่อน ทุกคน ลุงแกยังถือกล้องไม่ค่อยดีนะทุกคน ต้องขออภัยนะ เนี่ย เจอไอ้เมาคลีจนได้ทุกคน นี่ฮะทุกคนหลายท่านถามกันเข้ามา คิดถึงไอ้เมาคีมัน โอ้โหวันนี้ก็กลับมาเจอแล้วนะ โผล่มาได้ไงไม่รู้นะทุกคน ร้อยวันพันปีผมไม่เคยเจอตัวเลยนะ รอบนี้แกโผล่มายังคิดจะโผล่มาก็โผล่มาเลยอ่ะ คือคุณลุงแกนี่ตกใจเลยนะว่าเอ้ยมันโผล่มาได้ไงอ่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคน พรุ่งนี้ถ้าไอ้เมาคีมันยังไม่กลับไปนะ ผมจะให้มันไปกับผมนะทุกคนนะ ไปตามหาสองพี่น้องกัน เดี๋ยวลองถามเมาคีดูว่าเจอสองพี่น้องบ้างเปล่า เมาคีเอ็งเจอสองพี่น้องบ้างเปล่า อยู่ไหน มั่วเปล่า จริงตรงๆ เอาถามดีๆ ไปเจอที่ไหน ตรงโน้น ตรงไหน ฝั่งพม่าเหรอ เพื่อนบ้าน พรุ่งนี้เองไปกับพี่เปล่า ไปได้เปล่า โอ้ทุกคนไอ้เมาคีนี่มันยังใส่กางเกงที่ผมให้เลยนะ โห คือมันวิ่งเข้ามากอดผมนี่กลิ่นมันนี่เน่าเฟะเลยนะ คือกลิ่นมันเน่าเหม็นมาก ไอ้เมาคีเนี่ย ได้อาบน้ำบ้างป่ะเนี่ย ฮะ อาบน้ำบ้างเปล่า ทำไมเหม็นจัง มังจอชินังชินังเมื่อกี้นั่งพักก่อนมังจอเขาระแวงนะลุงแกระแวงเหมือนเพราะลุงแกไม่เคยเจอด้วยไงก็แบบอาจจะตกใจเมาคีมันนิดหน่อย ฮะ ตรงไหน ไปคุยกับเขาบอกให้ทำความรู้จักกันไว้นี่ฮะลุงแกก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ออกเดินทางกันแน่ฮะลุงแกก็คงจะรู้จริงแหละ คงจะรู้จริงแหละ ผมมาแล้วลุงแกคุยดีนิสัยดีแล้วก็อยู่ที่นี่เขาคนในหมู่บ้านก็ว่าแกดีนะพูดจาดีอะไรดีหมดเลย แต่ว่าผมไม่อยากให้อยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่าผมแกมันรุงรัง แล้วก็แต่งตัวแบบ อันนี้หน่อย เดี๋ยวเขาจะตกใจเอา ผมก็เลยแบบ ให้มาอยู่ที่นี่กันก่อนนะทุกคนโอ้แบบมึงโผล่มาได้ไงวะเมาคีฮะร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นหน้าเลย ฮะมึงโผล่มาได้ไง พี่เองเนาะเป็นไรเสือเหยาเสือเหยา没了那为谁呀？ฮะเบอร์อะไรนะเว พี่เองไปแหละ โอ้หมา ก็คือทุกคนเขาว่าพี่แก เหมือนหลับ หลับแบบว่าตื่นมาก็ไม่คุยแบบหลับอยู่อะแต่ว่ายังหายใจอยู่ แต่แบบไม่คุยกับแกเลยอะแกทำท่าทางแบบ อย่างเงี้ย ไหนไหนคนละนะเวลคนละ ฝั่งไหน เนี่ยทุกคน ลมมาแล้วนะลมแรงมากตรงนี้ ดูครับ โอเคทุกคนหวังว่าเรา คงจะพบสองพี่น้องนะถึงไม่พบน้อง ไม่พบพี่ชายพบน้องสาวก็ยังดีนะทุกคนนะอย่างน้อยก็ยังได้ช่วยเด็กออกมาจากที่นี่นะ แล้วก็ผมคิดว่าไปกับไอ้เมาคีอ่ะไม่พลาดหรอกนะ ไปกับไอ้เมาคีไม่พลาดแน่ๆนะเพราะว่าไอ้เมาคีอ่ะมัน เหมือนมันมีอะไรนะมีเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเซนส์ รับรู้อะไรได้หลายๆอย่างนะว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ได้ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา จะเข้าป่าไปพร้อมคุณลุงท่านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน3คน นะถ้าเมาคีมันยังไม่ต้องกลับไปดูพี่มันนะ คือ ไอ้ที่มันชี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะว่า เกิดอะไรขึ้นกับพี่มันเดี๋ยวผมจะพามันไป ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งไหน ฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไป พี่แกพี่ชายนะอีกคนหนึ่ง ผมไม่เจอนานแล้วนะ มันพี่หรือเพื่อนไม่รู้อะ ไปถามแต่ฮู้ฮู้ฮู้ผมก็ พอแปลได้บางคำนะทุกคนนะแปลไม่ได้ทุกคำนะ ลีโจกายอะ ฮะ เลียเบลลี่ โอ้ทุกคน เนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะ ดีใจนะทุกคนดีใจได้เจอน้องนะดีใจมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพา ไอ้เจ้าเมาคีไปออกตามหากันด้วยนะถ้าน้องยังไม่ต้องกลับไปนะทุกคนนะ โอเคทุกคน อองโผล่เสื้อนะ คว้า คว้า นี่ฮะทุกคนก็พาไอ้เจ้าเมาคลีกลับมาอยู่ที่บ้านนะ นี่ก็ให้คุณลุงเขากินนะ เมาคีเดี๋ยว หาข้าวหาอะไรให้มันกินทุกคน ตอนนี้ผมได้กลับมาที่บ้านแล้วนะ ก็คือรู้สึก ดีครับทุกคนได้กลับมาบ้านนะ เนี่ย คือสาเหตุที่ผมพาพวกเขากลับมาอยู่บ้านเนี่ย พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันไปเลยนะทุกคนนะ จะรีบออกเดินทางไปกันเลย เนี่ยเสือขับผ่านนะ ก็คือพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปนะ ก็เลยพา พวก ลุงเขากับเจ้าเมาคีไป หวังว่าเราคงจะพบตัวน้องนะทุกคนนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเจอก็ดีนะทุกคน ดีมากเลยแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะหาข้าวหาอะไรให้เมาคีมันกินนะ คือดีใจดีใจเหมือนกันนะที่มันโผล่ตัวออกมาได้ทุกคนนะ คือหายไปประมาณ3 เดือนได้แล้วมั้ง นะผมก็ไม่ได้ไปหามันเลยนะ ก็ช่วงนี้ก็วุ่นเรื่องสองพี่น้องกันอยู่ ก็วันนี้โชคดีที่มันโผล่มาให้ นี่ฮะลุงเขาเอาเงาะให้ไอ้เมาคีมันกิน แกะให้ด้วย กิน เอาเลยเอา เฮ้ย อุเทยอุเทย อุเทย ชอบกินนะทุกคน เนี่ยเงาะเป็นเงาะที่ผมซื้อมาทุกคนนะ ก็เดี๋ยวให้พวกเขากินอะไรแบบนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาข้าวให้กิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่เขตประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาแจ้งให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบเพียงเท่านี้นะ ก็คือ ประมาณนี้แหละนะ สาเหตุที่วันนี้ผมไม่ได้ ไปหาสองพี่น้องนะ ก็น่าจะเข้าใจผมนะทุกคนนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมจนจบนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายครับทุกคน